วันนี้นะครับผมมาอยู่กับผมเด็กในหมงกันอีกเช่นเคย วันนี้ไม่ได้เข้าป่าดงดิบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับในป่าดงดิบนะครับเป็นไพรมายาในป่าทางใต้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กในหมงด้วยฝากกดติดตาม แล้วก็มาฟังเรื่องกันเลยนะครับ มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ในป่าลึกทางใต้ หมู่บ้านแห่งนี้ชาวบ้านมีอาชีพหาของป่าล่าสัตว์เรื่องมันมีอยู่ว่ามีพรานสองคนเข้าป่าขัดห้างล่าสัตว์แล้วก็หายตัวไปในป่าดงลึก มีพรานท่านหนึ่งชื่อพรานดี ได้ออกตามหาเข้าป่าดงลึก จนไปเจอห้างของสองพรานหนุ่ม ผูกอยู่บนต้นไม้ใหญ่ในป่าทึบ แมกไม้เบียดบังกันอย่างแน่นหนาชอบกลอยู่ เพราะสภาพของพื้นป่านั้นเป็นไปอย่างทึบแน่นตอนบนเหมือนขึงพืชด้วยหลังคาสีเขียวติดชิดกันอย่างแทบไม่เห็นช่องว่างส่วนตอนล่างโปร่งดินโป่งออกห่างไปจากห้างไม่ถึงยี่สิบเมตรเต็มไปด้วยรอยกระทิงวัวแดงเก้งกวางเกลื่อนไปหมดทั้งเก่าและใหม่พรานดีจะต้องขึ้นไปขัดห้างใหม่ให้เรียบร้อยแน่นหนาเพราะคืนนี้จะได้ประจักษ์ให้แน่นเสียทีว่าการสูญหายอย่างลี้ลับของสองพรานป่านี้เป็นการพูดเล่นหรือแค่เป็นเรื่องล่ำลือกันห้างเก่าที่ถูกผูกขึ้นใหม่ด้วยฝีมือพรานดีนั้นถึงแม้จะไม่แน่นหนาเพราะความรีบร้อนด้วยประสาทหลอนที่หวาดผวาของแก แต่ก็เหมาะสำหรับการนั่งคนเดียวพอจะเหยียดแข้งเหยียดขาได้สบายอยู่ หากแต่เมื่อยขา ขยับตัวลูกห้างจะลั่นเหนือศีรษะขึ้นไปปกคลุมด้วยกิ่งไม้ใบไม้แน่นขนาดต้นไม้ทุกต้นพยายามแย่งกันขึ้นหาแสงแดดมันจึงติดกันเป็นแพเหมือนหนึ่งแนวไม้เบื้องบนจะถูกเชื่อมให้ติดกันเป็นแพอย่างแยกไม่ออกทั้งกิ่งก้านสาขาเหล่านั้นจากดินโป่งข้างหน้าแนวป่าถัดไปไม่ว่าจะเป็นพุ่มไม้ ละเมาะในบริเวณที่รายล้อมอยู่รอบๆป่าเหนือสันเขาดงลึก ที่ได้ชื่อว่าทอดตัวของมันยาวไปหลายจังหวัดเป็นป่าที่ในสภาพดงดิบส่วนความลี้ลับหรืออาถรรพ์ ที่บันดาลให้พรานป่าสองคนหายสาบสูญไปนั้นยังเป็นเรื่องที่เล่าขานกันอยู่ในระยะนี้ครั้งแล้วก็คงลืมกันไปตามกาลเวลาก่อนตะวันตกดินป่าทั้งป่าเริ่มมนมัวไปตามสภาพที่ถูกทิวไม้แผ่คลุมเหนือดินโป่งแห่งนั้นเป็นจุดที่สัตว์ป่าจะต้องแวะเวียนเข้ามากินดินโป่งโปรดทั้งพรานและผู้บุกรุกสัตว์ป่าเชื่องเมื่อยามมันเข้ามากินดินโป่งป่าไม่เคยมีเสียงปืนลั่นทางแถบนี้ป่าไม่เคยแตะอะไรจะคุ้มครองสัตว์ป่าไว้ถ้าหากไม่ใช่ การหายตัวไปอย่างลึกลับของสองพรานป่าโดยไม่มีใครพบซากคงทิ้งไว้แต่ปืนแก๊ปคู่กับข้าวของเครื่องใช้ที่ติดตัวอยู่ในย่ามเท่านั้นเองป่านี้ห้างแห่งนี้ที่สองพรานเหลือแต่ชื่อทิ้งไว้แต่ความเศร้าสลดแก่เพื่อนพรานที่สุดจะดันดนค้นหาแต่ไม่มีผู้ใดทราบถึงสาเหตุเพราะเหตุนั้นเองที่เย้ายวนให้พรานดีต้องการค้นหาข้อเท็จจริงสัตว์คู่แรกที่ออกมาจากป่าทึบอย่างช้าๆเหลียวมองลกเล็กไปมาอย่างกลิ่งเกรงตามนิสัยของมันเป็นเก้งคู่ผัวเมียที่อยากเยื่องเป็นสุขเพื่อเข้ามากินดินโป่งเก้งคู่นี้จึงเข้ามาแทะกินดินโป่งอย่างราบรื่นสัตว์ป่าน่ารักทั้งคู่ผละจากไปเมื่อได้ยินเสียงผิดแปลกดังกล่าวมาตามแนวป่าเพราะในดินโป่งนี้เสือร้ายก็จ้องมองคอยตะครุบเหยื่ออย่างหิวกระหายเมื่อพูดถึงเสือพรานป่าหรือพรานกรุงก็อยากได้ตัวกันนักเพราะมันเป็นเกียรตินิยมของนักนิยมไพรที่แสวงหากันยิ่งกว่าสัตว์อื่นพรานดีปลดย่ามปืนสั้นแขวนไว้ในย่ามถอนหายใจเพื่อปลอบใจหลังจากไม่มีร่างของเจ้าหลายพาดกลอนจะเข้ามาบนหลังคาสีเขียวของพุ่มไม้ที่อัดกั้นไว้แน่นต่างหากที่น่าวิตกกังวลเพราะโป่งค่างเป็นความอ่อนแออย่างหนึ่งของพวกเราซึ่งเคยได้รู้เรื่องมาก่อนมันจะเข้ามาดูดเลือดหัวแม่เท้าในตอนที่เราอ่อนแอเพลียและนอนหลับสนิทเหมือนถูกวางยาสลบเมื่อโป่งค่างที่ถูกกล่าวกันว่ามีลักษณะครึ่งลิงครึ่งค่างตัวเกือบเท่าเด็กใหญ่บนตัวรุงรังมันต้องการอย่างเดียวคือเลือดมนุษย์และเสียงที่มันร้องนั้นคล้ายลิงและค่างรักคนอยู่เช่นกันเสียงของมันเขย่าพลานให้ตื่นตระหนกอย่างเสียขวัญเอาทีเดียวเสียงร้องของมันคุกคามประสาทจนแทบหมดสติความมืดคลุมลงมาอย่างรวดเร็วเมื่อตะวันลับไปจากยอดไม้เสียงริ่งไรเริ่มประสานกันอย่างเซ็งแสลมเย็นกลาดมาเป็นครั้งคราวพอสิ้นเสียงของแมลงที่กลีปีกป่าก็กลับเงียบลงอย่างวิเวก มันวังเวงจนทำให้วอกแวก ภาพในความมืดมนข้างหน้าเริ่มเปลี่ยนแปลงไปโป่งดินเค็มข้างหน้าเป็นจุดหมายที่ไรเฟิลจะทำหน้าที่ของมันแต่รอบๆบริเวณห่างออกไปจากห้างนั้นไม่มีเสียงใดๆอื่นนอกจากเสียงพึมพำเหมือนหมีกินผึ้งเหมือนคนหลายคนหลายหมู่กำลังจะเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนสลับกันไปเป็นเสียงร้องอย่างเย้ยหยันพรานดีอยากจะยิงสุมเข้าไปที่เสียงกวนอารมณ์ นั้นสักเปรี้ยงหนึ่งแต่ก็อดใจไว้ด้วยความทุรนทุรายความเปลี่ยวเดียวดายกลางดงนั้นบางครั้งก็มีอำนาจมหัศจรรย์ที่จะจู่โจมเข้ามาสั่นคลอนจิตให้หวาดผวาอย่างกระทันหันมันไม่ใช่เสียงที่เหยียบมาจากพื้นดินเสียแล้วพรานดีเกิดหวั่นหวาดขึ้นมาเพราะมันมากับความมืดทึบที่มองไม่เห็นตัว นอกจากเสียงที่เสียดสีกับใบไม้กิ่งไม้อย่างแผ่วเบาแต่เมื่อฟังอย่างตั้งใจเสียงนั้นกลับหายไปเหมือนจะรู้สึกแต่เมื่อจะปล่อยให้หายใจทั่วท้องได้ครู่เดี๋ยวเสียงผ่านตามยอดไม้นั้นก็แผ่วผิวลอดลงมาอีกไรเฟิลถูกกำไว้พร้อมที่จะลั่นไกส่วนปืนสั้นนั้นแขวนไว้กับกระบอกไม้ไผ่ตรงกิ่งไม้ริมบังไพรเมื่อใช้ไฟฉายส่องกลาดลงไปก็ไม่พบกับสิ่งผิดปกติหรือการเคลื่อนไหวใดๆแสงไฟที่สาดเป็นลำไปตามทางที่สัตว์ใช้เป็นทางเดินของมันก็ปราศจากสิ่งมีชีวิตแต่เสียงหึงๆที่ดังอยู่เป็นครั้งคราวนั้นค่อยๆเงียบลงมันเป็นไพรมายาที่หลอนประสาทอย่างชวนให้อารมณ์จมดิ่งลงไปในความวิตกกังวลเมื่อเวลาผ่านไปจนตีสอง ด้วยสัญชาตญาณอย่างหนึ่งเตือนให้พรานดีรู้ตัวว่ามีภัยคุกคามมืดที่กำลังคลืบคลานเข้ามาคุกคามนั้นไม่ได้มาจากข้างล่างแต่มันมาแนวทึบของเมฆไม้ที่แผ่คลุมอยู่บนนั่นเองโป่งข้างน่าจะต้องเป็นผีโป่งอย่างแน่นอนชัดยิ่งขึ้นมันคงคอยเวลาที่จะเล่นงานไปตอนหลับไหลทันใดนั้นในเงามืดคลึ้มเหนือศีรษะมันก็ทำเอาเย็นไขสันหลังวาบพรึ่งเผลอร่างดำเหมยยืดตัวมันเองมาแล้วพรานดีเบี่ยงตัวหลบบนห้างอันคับแคบนั่นจนลูกห้างลั่นปืนพรานดีหลุดมือตกข้างล่างรู้สึกร่างที่ทอดลำตัวเป็นเมือกเมือกอย่างน่าสะอิดสะเอียนถากแก้มไปอย่างวุดหวิดแล้วมันก็กลับหดขึ้นไปเพราะทิ้งตัวลงมาผิดจังหวะหัวงูเหลือมยักษ์มหึมาเด่นชัดในระยะห่างกันเพียงศอกเศษลำตัวจะยาวสักแค่ไหนประมาณไม่ถูกพรานดีร้องออกมาสุดเสียงพลิกตัวเพ่นลงจากห้างเหมือนติดปีกพอเท้าถึงดินก็วิ่งป่าราบไม่หยุดยั้งหนามเกี่ยวพันเท่าใดไม่รู้สึกวิ่งแหวกดงไม้จนได้สติเลือกต้นไม้ย่อมย่อมต้นหนึ่งตะกายขึ้นไปหอบอยู่บนต้นไม้ตลอดจนทั้งคืนจนถึงเช้าแล้วก็รีบลงจากต้นไม้มุ่งหน้าไปหาห้างไปเก็บปืนไรเฟิลที่หล่นอยู่แล้วก็รีบเดินทางออกจากป่ามุ่งหน้าไปหมู่บ้านแล้วก็เล่าเรื่องให้คนในหมู่บ้านฟังในการหายตัวไปของสองพรานป่าคาดว่าน่าจะอยู่ในท้องงูเหลือมยักษ์หรือไม่ก็ต้องเป็นไพรมายาทำให้จิตตกแล้วก็วิ่งตะเลิดตกหน้าผา หรือไม่ก็อาจจะวิ่งไปเจอสัตว์นักล่า หรืออาจจะวิ่งลงไปเจอเมืองลับแล แล้วก็กลับออกมาไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามในป่าแฝงไปด้วยความงดงามของผืนป่า และแฝงด้วยความโหดร้าย ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กในหมงด้วย คือวันนี้ฝนตกหนักนะครับ เข้าป่าไม่ได้ก็เลย อ่าเล่าเรื่องให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ฟังกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกับผมใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย